พี่น้องครับนะ ลูกสาวแชมเปี้ยนอีสานครับนะ ใบยาวๆ สวยๆ โบดเข้มๆ ครับนะ พี่น้องครับ งัวสาวครับนะ ชื่อเมฆครับนะ อยู่บ้านขามนะครับนะ ตำบลบึงนครนะครับนะ อำเภอธวัชบุรีครับนะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อนี้ผมมาผสมครับนะ มาผสมปลาเกียวไปนะครับนะ ปลาเกียวไป เดือนหน้าเดี๋ยวมาตามตรวจท้องครับนะ ผมว่าตัวนี้นะครับนะ เป็นงัวที่นะครับนะ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแม่บอกที่ดีนะครับนะ แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่ครับนะครับนะ กระดูกใหญ่ สำหรับ FC Tong Biotec นะครับนะ พี่น้องครับนะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวให้ท้องก่อนนะครับนะ เปิดราคาแน่นอนเพิ่นว่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่งผสมไปครับนะ เดี๋ยวเฮาลุ้นไปพร้อมกันครับนะฮะ ช่วงนี้นะครับนะ เพิ่นว่าราคางัวนะครับนะ ก็ท่านพี่น้องเห็นแล้วครับ ที่ถูกนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นขาลง ผู้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่ซื้อเก็บนะครับ หรือว่าอยากมีความฝันที่อยากได้งัวแม่งามช่วงนี้ครับนะ ราคาจับต้องได้นะครับนะ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่อยากมีงัวงามนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงราคาขึ้นๆ นะพี่น้องครับนะ จั่งเห็นนะครับ มันราคามันแฮงอีหลีนะครับ แบบนี้นะครับนะ ถ้าท้องมานี่ครับ มาว่ากันแสนขึ้นนะครับ ช่วงราคางัวขึ้นนะ ช่วงนี้นะครับนะ หลักหมื่นนะครับนะ หลักหมื่น เป็นตาซื้อเก็บช่วงเนี้ยนะครับนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ 20,000 30,000 นี่ก็ได้ ผมว่าแม่นก็ว่าแม่นงามเติบ เป็นแม่บอกที่ดีพี่น้องครับนะ เพราะฉะนั้นคือช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสนาทีทองสำหรับคนที่กำลังมองหาแม่งัวสวยๆ ในราคาที่จับต้องได้ครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยครับนะ สำหรับแม่เมฆครับ ลูกสาวของแชมเปี้ยนอีสานครับนะ ผสมเดอะปลาเกียวไปในวันนี้นะ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ